สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูว่าสำโรงในวันนี้ แตกต่าง จากอดีตอย่างไรนะครับนะ ครับวันนี้สำโรงอิมพีเรียลนะครับนะก็เป็นย่านที่เจริญรุ่งเรือง มาเยอะมากเลยนะครับตึกรามบ้านช่องที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับนะ โดยเฉพาะมีสถานีรถไฟฟ้านะครับนี้ผมยืนอยู่บนสะพานลอยที่เชื่อมกับอิมพีเรียลชั้นสองนะครับซึ่งอิมพีเรียลก็ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าย่านสำคัญของชาวสำโรงสมุทรปราการนะครับนะก็มองเห็นรถ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับนะแล้วก็เห็นทางไป สู่สถานีรถไฟฟ้าสำโรงนะครับนะเมื่อเขาเราเดินไปนะครับ ตอนนี้จะเดินอยู่บนสะพานลอยที่เชื่อมต่อระหว่าง สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส กับสำโรงนะครับนะ เนี่ยมองไปด้านล่างก็จะเห็นพื้นที่นะครับนะ ผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินลงมาจากสะพานลอยนะครับนะแล้วฝั่งตรงข้ามกับ Imperial World สำโรงนะครับนะ ท่านก็จะเห็น Imperial World สำโรงอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะฝั่งที่ ผมเดินอยู่นี้เป็นฝั่ง ที่เป็นฝั่งโรงหนังเก่านะครับนะแล้วก็มีย่าน ขายของนะครับตอนนี้ก็ทำตรงที่ ตรงนี้นะครับนะก็ทำมาประมาณสัก หลายปีนะครับนะก็เป็นสถานที่ที่ ถือว่าเป็น ทำให้สวยงามเลยทีเดียวนะครับนะ พอเดินมาได้สักพักหนึ่งนะก่อนจะถึงสะพานลอยที่สองผมก็ถ่ายกลับไปให้ผู้ชมได้ดูว่า อิมพีเรียลสำโรงนะครับนะ ในระยะ ที่อยู่ไกลพอสมควรอยู่ที่ จุดณจุดของ สะพานลอยช่วงที่สองนะครับนะตรงนี้นะครับนะถ้าท่านผู้ชมเคยมาก็จะเป็นที่ซ่อมรองเท้านะครับนะ แล้วก็เดินมาอีกพักหนึ่งนะครับนะ ก็หลังจากจุดนั้นก็ จะถ่ายย้อนกลับมาให้เห็นอีกนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสองฝากฝั่งนะครับนะฝั่ง ไปทางปากน้ำและอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปทางบางนานะครับนะก็จะเห็นรถยนต์นะครับนะการจราจรพลุกพล่านนะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่ บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะทีเดียวเลยนะครับสำโรงปัจจุบันนี้นะครับนะ ดูนะครับนะสองฝากฝั่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปยัง ทางเชื่อมระหว่าง ทางรถไฟฟ้านะครับนะ ซึ่งเป็นสองถนน รถไฟฟ้า ที่เชื่อมไปยังสายสีเขียวแล้วก็สายสีเหลืองนะครับซึ่งสายสีเหลืองนี้กำลังจะเพิ่งเปิดนะครับนะ ผมก็มามีโอกาสได้เดินทัวร์ แล้วก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปเดินดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะ อันนี้ก็คือ ด้านข้างอิมพีเรียลนะครับตรงนู้นจะเป็นโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสำโรงการแพทย์นะครับแล้วก็ถัดมานะครับนี่จะเป็นซอย เรียกว่า
ครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นซอยวัดด่านนะครับนะหากเรายืนอยู่บนสกายวอล์กนะครับนะเรามองไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับซอยวัดด่านตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นซอยวัดด่านแล้วก็ ถัดมาอีกนะครับเราเดินต่อมาอีกนิดหนึ่งนะครับนะเราก็จะ เห็นห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่าห้างดั้งเดิมคู่สำโรงอยู่ ตรงใต้สะพานข้ามคลองสำโรงนะครับนะคือห้างชัยวิวัฒน์ที่เป็นห้างสรรพสินค้าเก่าแก่นะครับที่ มีอยู่นะครับมายาวนานมากแล้วนะครับท่านผู้ชมครับพร้อมกับธนาคารออมสินอยู่ข้างครับ
สักพักหนึ่งเราเห็นคลองสำโรงนะครับคลองสำโรงตอนนี้นะครับดู สะอาดนะครับนะแล้วก็ดูว่า สวยงามนะครับสวยงามนะครับเพราะว่า มองจาก ทางเดินลอยฟ้านะครับนะทางสกายวอล์กนะครับที่เป็นทางเชื่อม ระหว่าง สะพานลอยที่จะเข้าไปสู่อิมพีเรียลชั้นสองแล้วก็ อาจจะ ตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสำโรงซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่เป็นสถานีที่ใหญ่นะครับแล้วก็เนี่ยนะครับผมก็เดินตามสถานีรถไฟฟ้าเข้าไปนะครับเพื่อที่จะวันนี้เพื่อที่จะไปทดลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับนะ ซึ่งสายสีเหลืองนั้นก็จะเป็นทางออกชานชาลาที่ทางออกที่สามนะผู้ชมที่เข้าไปนะครับอย่าลืมไปขอบัตร บัตรฟรีนะครับนะสถานีรถไฟฟ้านี่ฟรีอยู่นะครับนะสถานีสำโรงนะครับสำโรงปากน้ำนะ มาไปจนถึงสุด สายเลยนะครับนะก็คือตอนนี้ก็ยังให้เปิดให้ฟรีนะครับเป็นปีแล้วนะครับนะ สายนี้ก็เปิดให้บริการฟรีนะครับนะ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับนะสถานีที่เรียกว่าสถานีสำโรงนะคือก็ จากสำโรงนะครับนะก็จะมีอีกสถานีหนึ่งนะครับที่จะต่อไปยัง ลาดพร้าวนะครับนะสถานีลาดพร้าวซึ่ง จะมาที่สถานีแรกก็คือสถานีสำโรงรถไฟสายสีเหลืองนะครับนะก็จะมากด บัตรตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปต่อตอนนี้ก็ฟรีอยู่ก็ทดลองขึ้นนะครับในวันนี้ก็ทดลองขึ้นไป นะครับทางนี้จะ เป็นสถานีสำโรงแล้วก็ไปสี ไปทิพวรรณนะครับไปสีเทพา สีด่านแล้วก็สีแบริ่งสีลาซานจะขึ้นต้นด้วยสีนะครับนะสถานี ที่ไปเชื่อมต่อระหว่างนี้นะครับไปสีลาซาน ศรีเอี่ยมแล้วก็ ไป ศรีนครินทร์ศรีเอี่ยมนะสวนหลวงรเก้าศรีนครินทร์นะครับนะจนไปถึงลาดพร้าวนะครับนี่ก็จะเป็น ขบวนการทดลองขบวนรถไฟสายสีเหลืองที่จะทดลองนะครับนะก็มา นั่งได้ฟรีนะครับท่านผู้ชมนะมานั่งได้ฟรีนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับนะถ้าเรา ขึ้นไปแล้วเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะครับนะในการขึ้นรถไฟฟ้านี่ เป็นบรรยากาศที่ดีสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมนะครับลอง
พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่อง YouTube Chaiya Tibthaisong Channel นะครับ